แบกคันมะม่วงเลย <laughs> สิแม่นมะม่วงนี้ ม่วงเกษมก้นซอดพี่น้องเอ้ยดกดก ดกแท้ดกว่า มะม่วงข่อยปีนี้ โอ้ยหมากสวยๆเลย ก้นซอด แซ่บแซ่บ มาแม่นมะม่วงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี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 บ่นอ สบายดีทุกคน มาหน้าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็มาชมน้องสะน้องสะสะปลาวางหันเด้เนี่ย ปลาก็เริ่มเอามาปล่อยเอามาเลี้ยงอีกแล้ว ผักแว่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ยน้องนี่เพียผักแว่น หลายหลายผักแว่นนี่งามงาม ผักแว่นแล้วก็ผักปอด น้ำกำลังหุง น้ำกำลังไหลอีกแล้วน้ำก็ได้ ฝนตกน้ำนี่ปีโป้นลงมาสองสามวัน ฮอดยามฮอดข้าวค่ำค่ำมาเลยก็ตกค่ำค่ำมาเลยก็ตก บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา สวยงามอลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย ยามแลงยามแลงบรรยากาศยามแลง มื้อนี้ฟ้าขาวดาวแจ้ง แดดแจ้งแป้งแจ้งแป้ง บัดค่ำมาก็ครึ้มครึ้มมาบัดค่ำมาเลยก็ได้ เออก้อนเมฆก้อนเฝือ แดดเด้อแบบนี้แดดแจ้งแป้งแจ้งแป้งแดดฝนบ่ อ้าวอ้าวเหือย่อยเหือยัง ข่อยก็มาแม่นกกม่วง แม่นหมากม่วงเอาเมื่อบ่มอีกแล้วแม่นมื้อวานน่ะไปไว้แล้วก็งัวกิน <laughs> พี่น้องเอ้ยงัวกินหมากม่วงข่อยก็มาแม่นเอาใหม่ <laughs> ยังหัวตัวเองอยู่ยังว่ากกม่วงนี่ก็บ่ได้สูงดอก ต่ำๆต่ำๆนี่ นะ มะม่วงอ่องล่องอ่องล่องเอิกล่อง แถวน่ะม่วงเกษมแถวน่ะแถวแคมน้องสะนี่แม่นเบิดน่ะมีแต่กกม่วง บ่ได้ค้ำได้ขายพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นราคา ข้อยก็แม่นเอา ไปย้ายพี่ย้ายน้องไปกวนไว้กิน โอ้ยงามนี่งามน้องสะนี่แหล้วงามหลาย ผักแว่นนี่โอ้ยงามงามข้อยอยากลงไปเก็บกับดินหล่มล้มหล่มดินค่ะ น้ำซำนี้ลงไปน่ะเพียงแอวเลยนี่ น้ำอะนึกบ่ได้หลายเนาะแต่ว่าดินหล่มเนาะข้อยบ่ลงข้อยก็ย้านข้อยขึ้นบ่ได้ <laughs> เอ้วเฮิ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 วบ่ได้สูงบางหมากก็ได้นี่ต่ำๆเตี้ยๆในขี้ดินนี่เลยนี่เอื้อสวยงามนะข่อยว่าสิตำข่อยปิดเมื่อก็เลยบ่ได้ตำนะน้ำขี้ดินค่ะยำยางยำยางอยู่มองกระเซนดกดกนะกกนี่ฮะก็เริ่มสุกมาก็ใหญ่ใหญ่ก้นซ้อนท่งไห่ท่งนา กำลังงามกำลังเขียวแนมลงไปสุดสายตาอีกมื้อนี้ขึ้นมาเทิงๆมื้อนี้หั่นเด้อ กำลังเขียวกำลังงามเลย กำลังเริ่มออกบรรยากาศยามแลงทุ่งนาบ้านข่อย ชมข่อยแหน่เด้อเบิ่งข่อยแหน่เด้อพี่น้องป้องปายเอ้ยนะสุดแสงหูแสงตาเลยท้องฟ้าแจ่งแป้งแจ่งแป้งมันคำปานนี้สิบ่ตกเอ็งเท่งเลงเท่งลงบ่มานี่ก็น้องสะข่อยต้นม่วงเบิดได้นะบ่พุ่มผู้พุ่มผู้ค่ะพี่น้องต้นม่วงเบิดแม่นเบิดนี่หมากกระปำกระปี้อยู่นั่นก็เถียงนาขอบใจเด้อที่รับชมฮ้อนหลายฮ้อนหลายข่อยแม่นบางม่วงได้สี่ห้าหมากแล้วเหือย้อยสดๆโอ้ยโพดโพบ่มีลมไม่แรงธรรมดาทุ่งนาต้องลมบงวงและยามนี้เผาก้าเนาะเผาก้าเลยนอนในเถียงนาน้อยเลยก็หวายงัวกินก้าบ่ฮู้เมื่อแล้วอันนี้เด่นโอ้ยอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งอยู่คอยคิดว่ามันฝนสิตกคอยคิดว่าข้าวข่อยกำลังออกเด้อนั่นเด้อเขียวอ่อนๆเขียวอ่อนๆนะกำลังออกสวยงามตามท้องเรื่องตามท้องเรื่องเอาพอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องพามาสมถงสมแลอีกมื้อนี้ค่ะหว่านข้าวหว่านข้าวในระยะลงมือปลูกข้าวปลูกน้ำแล้วเดือนหกเดือนเจ็ดต่อกันพี่น้องเอ้ย